80% ของคนที่ถูกลอตเตอรี่จะกลับมาจนภายใน 5 ปีค่ะ เรื่องนี้จริงหรือไม่ Retire Young Retire Rich คลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบค่ะ
Retire Young Retire Rich เกษียณเร็ว เกษียณรวยก่อน 30
คำตอบนะคะเป็นเรื่องจริงค่ะและเกิดที่อเมริกานะคะ ดังนั้นแล้วการที่เราจะเกษียณรวยและเกษียณเร็ว ไม่สามารถพึ่งโชคลางได้แล้วค่ะ ดังนั้นแล้วเราต้องรู้จัก 3 เรื่องนี้ค่ะ เรื่องแรกค่ะ คือรู้จักตัวเราเองค่ะ เพราะว่าในการลงทุนใดๆนะคะ คุณต้องเตรียมเงินทุนไว้ให้เพียงพอต่อการลงทุนค่ะ อย่าวาดฝันโลกสวยไปนะคะ เพราะว่าการลงทุนนั้นๆ อาจจะใช้ระยะเวลา หรือเงินอาจจะจมไปนานกว่าที่คิดก็ได้ค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ คุณจะต้องรู้จักเครื่องมือการลงทุนนั้นให้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเอ่ยที่ดินเอ่ยอสังหาเอ่ยหรือกองทุนทองคำแล้วแต่นะคะสำหรับอสังหาเองก็มีการลงทุนหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้านคอนโด อาจจะเก็งกำไรไหมถ้าเก็งกำไรต้องลงทุนให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วอาจจะแบบใช้ระยะเวลานานกว่าที่คิดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปวางแผนกันให้ดีค่ะ และเรื่องที่ 3 ค่ะ ก็จะต้องรู้จักตลาดของการลงทุนนั้นๆค่ะ เพราะในแต่ละตลาดของการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงแตกต่างกัน สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ คือต้องวางแผนในส่วนของ worst case scenario ไว้ด้วยนะคะ หรือการลงทุนแล้วเกิดผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดต้องทำใจแล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะวันละคลิปเพื่อชีวิตอิสระ